สิทธิการิยะพระเถระให้พร คุณผู้ชมที่รักครับ วันนี้ผมนำพระกริ่ง ที่ผมเก็บเอาไว้ ส่วนตัวให้คุณได้ชมกัน นี่คือพระกริ่งบาเก็งของหลวงพ่อทรงวัดศาลาดิน เป็นพระกริ่งที่จัดว่าหายาก เพราะว่าที่ก้น เป็นก้นเงินต่อโค้ด 999 นี่ พระกริ่งบาเก็งหลวงพ่อทรงวัดศาลาดินสร้างด้วยเนื้อนวโลหะนี่ สวยงามมากนะครับ เนื้อหา เป็นลักษณะพระกริ่งที่ผสมเนื้อชนวนมวลสารอย่างเข้มข้นเข้มขลัง มีความแวววับจับตาเลย นะ ดูพุทธลักษณะไปก่อน นะเดี๋ยวค่อยๆให้คุณได้ชมกัน เห็นความสวยงามนะครับ ใครที่อยากทราบประวัติพระกริ่งบาเก็งหลวงพ่อทรงวัดศาลาดินก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ นี่องค์ที่ผมเก็บรักษาเอาไว้ ท่านมอบมาให้กับมือก็เก็บเอาไว้ ที่พระเกศนะเป็นตัวตุ๊ดตูตอกเห็นไหม ตอกลึกเข้าไปในเนื้อเลย นี่ที่ก้น พระเครื่องของหลวงพ่อทรงวัดศาลาดินเนี่ย บางรุ่นราคาไม่แพง แต่ถ้าว่า เช่าหาพึ่งพาพุทธคุณได้จริง หลวงพ่อทรงจะเป็นพระเก่ง เก่งผงวิเศษเก่งทางด้านการปลุกเสกเป็นอย่างยิ่ง นี่พระกริ่งบาเก็งของท่านนะครับคุณจะเห็นเนื้อหา ของโลหะว่าสวยงามนี่ เป็นของดีของหายากอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อทรงท่าน วันนี้ก็นำพระสวยๆมาฝากคุณผู้ชม ซึ่งถ้าสนใจวัตถุมงคลของยอดพระเกจิอาจารย์ จะดังบ้างไม่ดังบ้างแพงบ้างถูกบ้าง แต่ถ้าว่ามีพุทธคุณพึ่งพาอาศัยพุทธคุณ พึ่งพาอิทธิคุณได้จริงนั้นมีอยู่ แล้วผมก็ชอบพระในแนวนี้ ก็จะนำมาแบ่งปัน มาเผยแพร่เป็นอาจาริยบูชาให้คุณได้ชมกัน ในคลิปต่อๆไปครับ